อันนี้คืองานโอของสามีค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel กับสามีคนขยันค่ะ เพิ่นกำลังสิล้างซาเล้งเพิ่นจ้า เพิ่นสิเฮ็ดสีใหม่เนาะ เพิ่นสิขัดสีพู้นเด้จ้า ขัดสีออกแล้วก็ทาสีใหม่อย่างดี เพิ่นสิเฮ็ดให้มันเป็นสีแดงคือเก่า เพราะว่าเจ้าของอันเก่าเพิ่นน่ะ มักหลายสีแดงนั่นน่ะจ้า บัดทีนี้แฟนพี่นีก็สิ ใครสเปกเต้เนาะ รับในสิ่งที่เขาชอบ แล้วเราก็ชอบในสิ่งที่เขารักนะคะ เฮ็ดให้เพิ่นเนาะ เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะค่ะเนาะ ตากแดดเอาวิตามินดีจ้า จ้า บัดประกอบแล้วเรียบร้อย เป็นคันแล้วค่ะ มาเบิ่งว่ามันสิออกมาได้งามขนาดใด เพราะว่ามันก็เก่าคักแล้วเนาะ เข้าสนิมหลายหลาย ลาวก็สิทาสีใหม่ แต่ว่าสีแดงก็สิเอาไว้คือเก่า แล้วก็สิติดวิทยุให้นำ แล้วก็เฮ็ดใส่หลังคานำค่ะ เพราะว่าสิได้ขี่แบบว่าให้ลูกให้หลานเฮานี่ล่ะ ลูกของเพิ่นนี่ล่ะ ลูกเพิ่นผู้เสียชีวิตนี่ล่ะ ได้ใช้ได้สอยไปจั่งซั้นล่ะจ้า ใช้แล้วก็เอามาไว้บ้านพี่นี เฮ็ดไว้ให้ ไว้ถ้าเบิ่งนั่นจ้า เพราะว่าลาวมักสามล้อเนาะจ้า ลาวมักซาเล้งค่ะ แฟนพี่นีก็ ลาวเป็นช่างพร้อมเนาะ ลาวเป็นช่างมอเตอร์ไซค์พร้อม ลาวก็เลยอยากเฮ็ด อยากแบบว่าบ่อยู่ซื่อๆ แบบว่าบ่ได้เหงาแหมจ้ะ ทำงานเยอะๆ จะไม่ได้คิดมาก จะไม่ได้เหงา มันก็เลยสบายไปเลย เพราะว่าลาวถูกหม่องดีเนาะ ลาวถืกมาอยู่กับพี่นีแล้วมีหม่องให้เฮ็ดหลายน่ะจ้ะ มีที่มีทางให้เฮ็ดหลาย กว้างขวาง ลาวก็เฮ็ดบ่เซาจักเทื่อล่ะจ้ะ เฮ็ดซุมื้อ มื้อละเล็กละน้อย ตามความพอใจของลาว อยากเฮ็ดส่ำใด อยากเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย พี่นีบ่ได้ว่า ขอแต่ว่าให้เงินพี่นีใช้เป็นเดือนๆ ก็พอแล้วจ้ะ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ติที่รักจ๋า ทำงานน่ะนะ ทำงานเหรอ ปัดกวาดใบไม้แห้งค่ะพี่น้องค่ะ ขยันบ่คะแฟนพี่นี่ ขยันขยันเด้
แมว qui est là, qui
แมว แมวเขามาเป็นเพื่อนของสามี ลาวสิหากวาดใบไม้ค่ะ พี่นี่ก็เตรียมโตเฮ็ดกับข้าวเนาะ ก็เลยบ่ได้ซอยลาว ลาวบ่ได้ยากดอก พุ้นน่ะ ตั้งว่าหลายเด้ใบไม้แห้ง ใบของอะโวคาโด ใบของอะโวคาโดค่ะพี่น้อง อันหว่างหนึ่งก็ล้างอันรถอันซาเล้ง บัดนี้ก็กวาดใบไม้แห้ง หน้าที่ลาว ลาวก็เฮ็ดไปแบบเป็นท่อนของพี่นี่เด้ ท่อนนี้เป็นท่อนของพี่นี่เด้ สวน แต่ว่าลาวก็เฮ็ด
À l'enterrement du monsieur.
Je sais pas. C'est déjà fini? เสร็จแล้วเหรอ
Comment on dit, but, comment on dit fini?
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว จ้า กินแล้วก็ต้องล้างนะคะ พี่น้องคะ พี่นี่เฮ็ดกับข้าวบางทีลาวก็ล้างค่ะ
ล้างถ้วยครับ
นั่น <laughs> สามีทำได้หลายอย่างเด้จ้า พี่นี่ว่าข้อยเฮ็ดกับข้าวแล้วข้อยล้างแล้ว พวกหม้อแหกแตกกระโป เจ้าล้างได้บ่ว่าซั่น ใส่เพิ่น เพิ่นเลยว่าโอเคว่าซั่น พี่นี่ก็สิได้จบคลิปอันที่เฮ็ดกับเกี่ยวกับลาวเนาะค่ะเนาะ อัน ลาวว่าสิถ่ายอีหลีติ สิถ่ายข้อยล้างถ้วยอีหลีติ ว่าซั่นลาวว่า <laughs> ก็สิถ่ายอีหลีนั่นแหล้ว ก็เลยว่าจั่งซี้ เห็นบ่ค่ะ แผ่นสีดำอะ แฟนพี่นี่เอาปิดไว้ เพราะว่ามันยุบยับยุบยับแหมจ้า มันเป็นวืบวาบวืบวาบ บัดนี้แฟนพี่นี่เลยติดใส่ให้ ก็เลยหายวืบวาบค่ะ ลาวล้างสะอาดสะอาดเด้อจ้ะพี่น้อง Tu fais mieux que moi, chouchou.
Ouais. C'est pas difficile, hein. Mais moi, je fais calmement, ouais, je suis pas pressé.
เขาไม่รีบ เขาทำสะอาดสะอาด แฟนพี่นี่ล้างถ้วยสะอาดสะอาดเด้อจ้ะ พี่นี่ยอมรับเด้ แต่ว่าพี่นี่รีบเนาะ พี่นี่เป็นคนใจฮ้อน พี่นี่ก็เลยเป็นคนรีบนะ ใจฮ้อนคัก พี่นี่นะ ลาวก็เลยล้างแบบสบายๆ คล้ายๆกับอัน คล้ายๆกับพระล้างถ้วยแม่นบ่จ้ะเบิ่งเบิ่ง แล้วล้างนี่น้ำบ่กระชอกเลยเด้จ้ะแต่ว่าพี่นี่นี่จักหวดขาหวดแขน Quand je fais la vaisselle นะ chouchou de l'eau qui chic toi non parce que tu es très calme.
Ouais.
เพราะว่าพี่นี่เคยทำงานร้านอาหารเราต้องเฮ็ดเร็วแหมจ้ะบ่เฮ็ดเร็วบ่ได้เด้บ่ทันกินเขาเด้จ้ะ แขกเขามา ก็ไม่ทันแขก แขกบางคนเลยร้องไห้ก็ออกจากร้านแหมพี่น้องคะเพราะว่าอาหารบ่ทันเพิ่นเพราะว่าเพิ่นคนทำงานเนาะฝรั่งเนาะ บัดที่นี่ใบออเดอร์แล้วมันเหี่ยลงใส่ไฟบ่เห็นบัดนี้ เลยไหม้ไหม้แล้วบัดนี้อีนางนั่นบ่ได้กินข้าวเลยอ้วนๆไห้กลับออกจากร้านอาหารของพวกพี่นี่แม่จ้ะอันเลยเรื่อยเปื่อยไปถึงอันเมืองสวิตเลยเด้จ้ะ พี่นี่ก็ได้เนาะ อยู่ในบ้านเพิ่นล้างอันกับข้าวเวลาเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้เพิ่นล้างได้อยู่ในบ้านเพราะมันมีน้ำอุ่นเนาะอันนี้มีน้ำเย็นเพิ่นบ่มักฝรั่งเพิ่นบ่มักน้ำล้างถ้วยน้ำเย็น อยู่นี่มันมีน้ำมันเป็นน้ำเย็นเพิ่นเลยบ่มักปานใด แต่ว่าก็บ่แม่นใช้เพิ่นน่ะจ้ะเพราะว่าพี่นี่เฮ็ดใส่พี่นี่เนาะ เฮ็ดใส่ต่ำๆจ้ะ พี่นี่ก็เลยเราก็เลยบ่ค่อยล้างซอยปานใด หลังจากกินราดหน้าแล้วเพิ่นก็ล้างถ้วยเด้จ้ะ นี่ล่ะชีวิตของอันสามีที่ดีเนาะ La vie de mari gentil c'est comme ça hein mon cœur.
Ouais.
ฮะ
Ouais, j'essaye.
เราบ่เฮ็ดแต่แค่นี้เด้ค่ะเราซักผ้าให้พร้อม แต่ว่าพี่นี่ก็เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดเวียกไผเวียกมันนั่นล่ะจ้าโอเคเนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะล้างถ้วยภาษาฝรั่งเศสว่า la vaisselle faire la vaisselle ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะที่รักจ๋า
Bye bye ครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะฮัก FC ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ